สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม ช่อง AEK YZ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่หายไป เกือบ 2 เดือนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เป็น เล้าไก่นะครับ ไก่ไข่กำลังจะ เอามาประมาณวันนี้เป็นวันที่ 23 แล้วนะครับ ที่เอาลงมาเอามาวันที่ 10 นะครับ ก็กำลังเริ่มไข่ นี่จะพามาดู ตอนนี้ มีไก่เยอะนะครับ เสียงอาจจะรบกวนบ้าง นี่ครับ นี่จะเป็นรังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไข่ข้างในนะครับ ไข่ใบแรกเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ไก่เอามา 23 วันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ มาดูไข่ เมื่อวานนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะวางไว้ตรงนี้เพื่อให้เขาดูว่า ตรงนี้คือ ที่วางไข่ ครับ ตัวชั้นล่าง ยังไม่ได้เอาฟางมาใส่นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่นอนนะครับ ก็ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ที่เดินเล่นนะครับ ก็จะมี น้ำ ให้น้ำนะครับ เป็นน้ำวิตามิน นะครับ ก็ให้แต่หัวอาหารนะครับ หลังจากที่ ซื้อมาแล้วซื้อมาลงแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นผมซื้อไก่มาตัวละ190 บาทนะครับ เราจะให้แต่ หัวอาหารนะครับ เป็นหัวอาหารของไก่ไข่โดยเฉพาะนะครับ บางท่านอาจจะใช้ อาหารไก่เนื้อนะครับ ก็ได้นะครับ หลังจากที่ เขาเริ่มไข่กันแล้วก็จะให้เป็นอาหารไก่ไข่เลยนะครับ แล้วแต่ จะเลือกใช้งานนะครับ ในช่วงนี้อันไหนถูกก็ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าถ้าตัวไหนมีโปรตีน 17-18% ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้เป็นหัวอาหารอย่างเดียวนะครับ ตัวนั้นจะเป็น บ่อเอาไว้เลี้ยงแหนนะครับ เพิ่งเอามาลงนะครับ 1 กิโล ตัวนี้จะเป็น ที่ ให้อาหารนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ให้เช่นกันนะครับ แต่ที่แรกเอามา 12 ตัวนะครับ เฮ้ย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  ชิบหาย กินไม้เข้าไปแล้ว <coughs> กินไม้เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะ 12 ตัวมันก็จะ แออัดนะครับ ในการเข้ามากินอาหารมันก็จะ ยากนะครับ บางตัวก็จะกินไม่ได้ ผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับ น้ำก็จะมีให้ตลอดนะครับ ทั้ง เช้าทั้งเย็นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหลอดไฟที่ผมรีวิวไป จะเป็นไฟไล่ยุงแต่ มันก็ไล่ยุงนะครับ แต่แมลง บางส่วนก็มานะครับ ก็เยอะเหมือนกัน จะเป็นไฟสีเหลืองเปิดประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ น่าจะถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งไม่ถึง 4 ทุ่มนะครับ เพราะว่าปกติเขาจะให้เปิด ถึง 4 ทุ่มเท่านั้นนะครับ ก็ให้ไก่เขานอน แต่ ตัวนี้ก็ได้รีวิวไปนะครับ สามารถตั้ง เวลาเปิดปิดได้นะครับ เลือกชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ หลังจากที่ ไข่ดกก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราอยู่กับเขาแบบนี้เขาก็จะไม่ กลัวเรานะครับ ก็จะให้จับ ตัวที่เริ่มจะไข่นะครับ เขาบอกว่า เวลา เราลูบนะครับ จับหลังเขาก็จะย่อลงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะย่อต่ำๆนี่นะครับ ก็ประมาณ ถ้าเป็นอาการแบบนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆหรือ 10 วันนะครับ ก็จะเริ่มไข่ ก็ประมาณนี้ก็มีไก่ บ้านของเรานี่นะครับ เอามาเลี้ยงไว้ ก็จะเยอะหน่อย พวกนี้จะให้เป็น รำนะครับ ก็พามาดูอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมก็คือ ตัวนี้จะเป็นแหนแดงนะครับ เอาไว้ให้ไก่กินนะครับ อันนี้ เราจะยังไม่ให้ไก่กินนะครับ เพราะว่าไก่ยังไม่ไข่เลยนะครับ ก็ยังจะ ให้แต่ หัวอาหารก่อนนะครับ หลังจากที่ไก่ไข่แล้วนะครับ เริ่มไข่แล้ว หรือว่าไข่ ไปแล้วนะครับ เราค่อยให้อาหารเสริมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแหนแดง ของเรา ลองเอาให้ กินดูก่อนก็ได้นะครับ เราจะไม่ให้ทุกวันนะครับ แค่ให้ เอามาแรกๆไก่จะไม่กินนะครับ ให้เราผสมกับอาหารของเขาก่อนนะครับ เขาถึงจะ กินนะครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้องผสมกับอาหารอีกนะครับ น้องจะ รู้ของเขาเองนะครับ ว่าสามารถกินได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเล้าไก่บ้านนะครับ ไก่ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับไก่บ้านก็ประมาณ 30 ถึง 50 ตัวนะครับก็จะ ทยอยเอาลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คอกวัวนะครับ คอกวัวประมาณ 6 ตัวนะครับ อันนี้ก็ เป็น โรคเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็น โรคลัมปีสกินนะครับ นี่นะครับ โรคนี้ ผมไม่ได้จับวัวแยกนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ติดเชื้อกันนะครับ ก็ สองตัวนี้ครับตัวนี้กับตัวข้างล่างนะครับ ไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่เป็นตัวนี้เป็นนะครับ ตัวนี้ตัวลูก อาจจะเป็นตุ่มนะครับแต่ไม่ติดนะครับตัวนี้ เอามาทีหลังนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่นี่ แต่ก่อนแล้ว นะครับก็เป็นตุ่ม ตัวนี้ก็ขังรวมกันเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ผูกไว้เขาโรคตัวนี้ไม่น่าจะติดนะครับ ก็เอายาให้กิน ตุ่มก็เริ่มหายนะครับตัวนี้ไม่รุนแรงแต่ ตัวนี้รุนแรงนะครับก็พาชม ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นนาข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เล้าไก่เช่นกันนะครับเอาไว้ ขังไก่นะครับ เผื่อเวลาในฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวนะครับตัวนั้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เราจะขังไก่ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ไก่ลงไปกินข้าวนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ในเรื่องของคลิปต่างๆนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะมาคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ติดตามกันดูนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ